ขิมเป็น generation ที่สามที่มารับช่วงต่อในการบริหารธุรกิจนี้ค่ะ สิ่งที่เรายังคงมุ่งมั่นตั้งแต่เริ่มต้นของในวันแรกก็คือการรักษาวัฒนธรรมที่สวยงามของเชียงใหม่เอาไว้นะคะ เพื่อที่จะเผยแพร่ให้กับคนทั่วโลกได้รับรู้รับชมค่ะ ความจริงแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่เชียงใหม่นะคะ ที่จะต้องเป็นเมืองคาร์บอนต่ำนะคะ แต่ว่าควรจะเป็นโลกใบนี้นะคะ ที่เป็นโลกแห่งคาร์บอนต่ำเพราะว่าประสบการณ์ของเราที่ได้เริ่มพบเจอกันมาก็คือผลกระทบที่เป็นผลพวงจากภาวะโลกร้อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มจะเป็นโลกเดือดแล้ว ซึ่งมันไกลเกินกว่าที่เราจะกลับไปเริ่มต้นแล้วนะคะ แต่เรายังสามารถที่จะชะลอได้นะคะ ด้วยการที่เราร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะลดคาร์บอนนะคะ เพื่อที่จะดึงเวลาที่ให้โลกใบนี้เนี่ยยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เพื่อให้ลูกหลานของเราเนี่ยได้อยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ การเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเราเป็นหนึ่งในตัวการสำคัญเลยที่ทำให้เกิดการภาวะโลกร้อนนะคะ ซึ่ง ผู้ประกอบการเองเนี่ยสามารถที่จะรับผิดชอบต่อสังคมได้ผ่านธุรกิจที่ตัวเองทำค่ะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าผู้ประกอบการทุกคนนะคะ แล้วก็ประชากรทุกคนบนโลกนะคะ มีความรับผิดชอบต่อทั้งตัวเองแล้วก็สังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจะสามารถช่วยยืดระยะเวลาในการที่จะรักษาภาวะวิกฤตโลกร้อนตรงนี้ให้มันชะลอออกไปได้ค่ะ ต้องเริ่มต้นจากเราและก็องค์กรของเราก่อนนะคะ ก็อย่างการจัดการของเราตอนนี้นะคะ ก็เริ่มมีนอกจากการรณรงค์ใช้วัตถุดิบที่ ลดการปลดปล่อยคาร์บอนแล้วนะคะ เราก็ยังมีการดำเนินการเรื่องของการคัดแยกขยะ แล้วก็การกำจัดขยะให้ถูกต้องด้วยค่ะ เชิญชวนไปร่วมกิจกรรมการไปช่วยแสดงความคิดเห็นนะคะ อย่างน้อยก็คือไปแสดงพลังร่วมกันว่าเราเนี่ยถือว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญและเป็นประเด็นที่เร่งด่วนที่เราต้องการจะให้รัฐบาลนะคะ ช่วยเร่งแก้ไขปัญหาเพื่อพวกเราทุกคนค่ะ